สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาเรามาดูความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเป็นปัญหาของราศีมิถุนนะคะ มิถุนเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด อ่ะเรามาดู เรามาดูคุณมิถุนกันตอนนี้คุณมิถุนกับคนรักที่มีประเด็นกัน ที่มีประเด็นกันนะ ยังไม่ได้เลิกกันหรือว่ามีประเด็นกันแยกกันอยู่มีปัญหากันนะคะไม่เข้าใจกัน อ่ามาดูทางนี้เลย ก่อนชมคลิปอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์ด้วยนะคะฝากด้วยนะ ขอดูคุณมิถุนหน่อยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง Eight of Swords Queen of Pentacles King of Wands The อ่า The Hierophant ไม่ใช่ The High Priestess สิ โอ้ยอาจารย์ก็ ภาษาอังกฤษนะสองดาบ อยากจะอ่านเป็นภาษาไทยจังเลย อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยซิว่า คนรัก คนรัก ที่มีประเด็นเป็นปัญหาของคุณมิถุน ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สามถ้วยค่ะ สี่ไม้ อัศวินดาบ เจ็ดดาบ The Devil อ่ะเรื่องราวของ คุณทั้งคู่ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง สามดาบ สามไม้ สองไม้ เก้าเหรียญแล้วก็ King of Cup เรื่องราวของคุณมิถุนนะคะอาจจะมีเรื่องราวของ ภาวะที่จะต้องเลือกตัดสินใจจะต้องเลือกจะเอายังไงดีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว มีความน้อยอกน้อยใจในในความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของการแอบซ่อน ทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของ อ่าการมี ความสัมพันธ์ที่แอบแฝงก็ได้นะหรือมีความลับที่ไม่ได้บอก ใครก็ได้ที่เกิดขึ้นในใจ รู้สึกว่า มันเป็นการน้อยอกน้อยใจแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องได้เลือกจะตัดสินใจให้ดีเพื่อที่จะไม่ให้มีการผิดพลาดในการตัดสินใจในความคิดที่คิดว่าจะทำอะไรสักอย่างรู้ว่ามันยากมากแต่ก็จะพยายามทำให้ได้ อาจจะกำลังเลือกว่าจะเอายังไงดีระหว่างความรักที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ คนรักของคุณมิถุนช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการจับโป๊ะได้หรือการโดนจับได้ก็ได้มีเรื่องราวของความปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ทันตั้งตัว มีเรื่องราวของการแอบซ่อนแอบแฝงทำอะไรลับหลังทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรที่ไม่ชัดเจนมีเรื่องราวของการติดบ่วงติดห่วงความรู้สึกหรือเรื่องราวของลุ่มหลงมัวเมาอะไรสักอย่างถ้าไม่ใช่ติดการพนันเหล้าบุหรี่ การเล่นพนันใดๆก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการติดหญิงติดสาวหรือติดหนุ่มก็ได้นะเป็นเรื่องราวของการแอบซ่อนทำอะไร ลับๆหรือเรื่องราวของการมีความสัมพันธ์กับใครที่ไม่อยากบอกใครเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วก็มีการจับได้จับโป๊ะได้ในเรื่องราวของคนสามคนหรือเรื่องราวของการไปทำอะไรที่ อ่า ผิดนอกลู่นอกทางก็ได้นะประมาณนั้นอันนี้ไพ่สลับกันได้หรือมันอาจจะไม่ถึงขนาดว่าไปทำอะไรนอกลู่นอกทางในในทิศทางที่ไม่ดีขนาดนั้นบางคู่บางกรณีเพราะว่ามันเป็นไพ่ของไพ่โดยรวมนะคะบางคนอาจจะแอบไปกินเหล้าสังสรรค์ไม่ได้บอกคนรักก็ได้แล้วก็พอดีจังหวะไปมันก็มีเหตุของการไปสังสรรค์แล้วก็มีอ่าคนเข้ามา entertain รู้สึกดีดีก็ได้นะคะฉะนั้นการอ่านมันก็จะอ่านตามหน้าไพ่ที่เราเห็นแต่ถ้าใครต้องการดูส่วนตัวก็ต้องแยกออกตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะนี่คือไพ่โดยรวมเรื่องราวของคุณทั้งคู่ที่ผ่านมามันมีเรื่องราวของความรักสามเศร้าเรื่องราวของการจับปลาสองมือหรือเรื่องราวของการเล่นโซเชียลการติดต่อสื่อสารในทิศทางของใช้โซเชียลติดต่อ มีใครที่นอกเหนือจากความรักของเราสองคนมีใครคนนั้นเข้ามาแล้วทำให้คนของเราแลดูแปลกไปแลดูว่าไม่ค่อยใส่ใจ คนรักเท่าไหร่ก็เลยทำให้มันมีปัญหามีประเด็นเนาะแล้วก็มีการแอบซ่อนพูดคุยหรือการแอบซ่อนในเรื่องราวของการ ไปติดต่อกันแล้วก็เลยทำให้ความลับมันแตกจับได้จับโป๊ะกันได้หรือรู้รู้เรื่องราวของการแบบเออเธอไปทำอะไรฉันเห็นนะฉันจับได้นะแล้วก็ซักไซหาเหตุหาผลกันมันก็เลยเป็นประเด็นกันนะคะ อ่าทีนี้ขอดูซิว่าถ้าคุณมิถุนนะมิถุนมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าอะไร ถ้าพูดได้บอกได้จะบอกคนรักที่มีประเด็นของคุณอะว่าอย่างไร The Emperor Wheel of Fortune Page of Cups สิบถ้วย แล้วก็ King of Swords อ่ะ ถ้า คุณยังรักครอบครัวอยู่ คุณต้องจัดการแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนั้น ตอนนี้ให้ได้ไม่ว่าจะวันข้างหน้าจะยังไงก็ช่างคุณต้องออกจากความสัมพันธ์นั้นซะ แล้วก็เดินหน้าไปกับครอบครัวแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ฉันก็พร้อมที่จะยอมจบนะพร้อมที่จะเลิกนะก็คือไม่เอาถ้าจะเป็นแบบนี้ นะคะก็ฝากบอกกับการบอกจริงมันก็เป็นคำพูดเดียวกันนั่นแหละก็คือก็รักนะไม่ใช่ไม่รักแต่ถ้าเธอจะทำแบบนี้คือไม่เอาฉันก็ยอมที่จะ เลือกที่จะออกมาจากจุดนั้นดีกว่าคือไม่อยู่นะคะในสถานการณ์ของเขานะ แม้เรื่องฝากบอกและเรื่องที่บอกอยู่ประจำก็เป็นคำพูดนี้แหละค่ะ <laughs> เออคนรักค่ะคนรักของคุณมิถุนค่ะเขาบอกคุณแบบนี้นะคะยืนยันคำเดียวมั่นเหมาะอ่ะขอดูซิว่าถ้าคุณ คนรักของคุณมิถุน ผู้ที่มีประเด็นกับคุณมิถุนอยู่ตอนเนี้ย พูดได้บอกได้อยากจะบอกว่า ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยห้าไม้ฉันก็นิ่งๆแล้วนะ The Hangman เงียบไม่อยากจะต่อต่อล้อต่อเถียงพยายามที่จะประคองแล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างอาจจะเป็นเพื่อลูกด้วยนะมีลูกด้วยกันมีครอบครัวเป็นครอบครัวมีลูกมีมีอะไรด้วยกันก็เลยทำให้การทะเลาะเนี่ยฉันไม่ทะเลาะร่วมกับเธอหรอกเธอทะเลาะไปฝ่ายเดียวแล้วกัน <laughs> แต่จะให้ฉันแก้อะไรไม่ฉันก็แก้ไม่ได้นะคะยังแก้ไม่ได้ยังไม่รู้จะแก้ยังไงด้วยก็เลือกที่จะเงียบดีกว่าไม่อยากเถียงเถียงไปก็มีแต่เรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งมีแต่ปัญหาสงสารลูกแล้วก็ไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหาก็พยายามอดทนเหมือนกันเหมือนต่างฝ่ายต่างอดแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะปั้ง แบบไหนอ่ะขอดูซิว่าเรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป มันก็ยังวนกันไปวนกันมาอยู่เนี่ยตัวของคุณมิถุนเองก็ยังเลิกกับคนรักไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็คนรักของคุณมิถุนก็ยังเลิกกับคนรักสามเศร้านั้นไม่ได้สักที นะคะแต่ คราวนี้เอาจริงแล้วนะ <laughs> ทำเดอะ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  ทำเพราะนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะ เปลี่ยนแปลงละเลิกก็คือเลิกจบก็คือจบจะเป็นแบบนี้ไม่เอาอ่ะไม่อยากที่จะเสียใจหลายครั้งวนไปวนมาแบบนี้เป็นระยะนานแล้วโอ้ไพ่มองไม่เห็น เห็นเห็นอยู่ วนไปแบบเนี้ยวนไปวนมาแบบเนี้ยนานแล้วก็แล้วก็มันรู้สึกว่ามันไม่จบสักทีถ้าคุณไม่จบฉันจบนะ นะคะประมาณว่าคนใดคนหนึ่งต้องจบถ้าคนหนึ่งไม่จบอีกคนหนึ่งจบแน่ๆฉะนั้นคนรักของคุณมิถุนนะคะเตรียมตัวรับมือด้วยอันนี้ไพ่สลับกันได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นคนรักของคุณมิถุนก็ช่างคุณทั้งคู่อ่ะไพ่สลับกันได้ถ้าคนไหนเป็นจังหวะนั้นอยู่ก็เหมือนกับว่าเตรียมตัวแหละถ้ามันจะต้องจบมันจะต้องเลิกจริงๆเพราะว่ามันก็ว่าเรื่องมันเป็นไปมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะถ้าไม่เคลียร์ก็คือ ก็คือไม่ไหวแล้วประมาณนั้นนะคะมีเกณฑ์จบแน่ๆนะคะในเรื่องราวของคุณทั้งคู่ใครคนใดคนหนึ่งต้องจบถ้าไม่จบจากมือที่สามก็จบจากมือที่หนึ่งแหละประมาณนั้นนะคะอันนี้คือเรื่องราวของคุณมิถุนช่วงของเดือนตุลาบางคนอาจจะเกิดก่อนบางคนอาจจะเกิดหลังหรือบางคนอาจจะกำลังเกิดอยู่ถ้าคนไหนที่เข้ามาอ่านแล้วมันตรงประเด็นเพราะว่าคุณกำลังเกิดประเด็นนั้นอยู่ก็ตรงนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีประเด็นเลยแล้วมาอ่านมันก็จะไม่ตรงฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะถ้าจังหวะนั้นคุณมีประเด็นนั้นคุณก็อาจจะตรงก็ได้นะคะอันนี้คือไพ่โดยรวมแต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์นะคะศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ถ้าแอดไลน์ไม่ติดนะคะก็ มี ไอ ดี ไลน์ อีกอันนึงถ้าเป็นถ้าแอด ไอ ดี ไลน์ ไม่ติดก็เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ส่วนตัวของอาจารย์ก็คือ อ่า พรเพ็ญพรจากพระจันทร์ถ้าใครเข้าแอดอันไหนไม่ติดก็ไปแอดหาแล้วก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะสอบถามคิวได้ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้ค่ะ มีวิธีช่วยให้คนรักกลับมานะคะแล้วก็โปรโมชั่นกลางวันในการดูดวงนะ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโปรโมชั่นกลางวันนะคะแต่ถ้ากลางคืนจะเป็นค่าครูปกติ นะคะแต่อันนี้คือโปรโมชั่นกลางวันให้ถ้าใครสะดวกช่วงไหนก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ